องคมนตรีในรัชกาลที่ 9
ครับคุณพ่อก็ ติดโควิดนะครับหลังจากได้ทำการรักษามาประมาณ16วันนะฮะอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ ทางแพทย์ ทางโรงพยาบาล ด้วยทำการ รักษาอย่างดีครับแต่ว่าในขณะที่ท่านทานข้าวเสร็จหลังจากนั้น ท่านได้ช็อกเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันนะ ครับ
พี่ใหญ่ค่ะทีนี้ย้อนถามค่ะนิดนึงว่าคุณพ่อไปติดมาได้ยังไงคะเพราะเห็นว่าจริงๆแล้วคุณพ่อเองก็คืออยู่บ้านอยู่แล้วปกติไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว
ครับสาเหตุที่คุณพ่อติดนะครับก็เนื่องจาก คนงานนะครับคนงานซึ่งมาทำความสะอาดที่บ้านนะฮะ ก็ติดฮะติดตรงช่วงนั้นฮะประมาณ
แล้วโดยคุณส่วนตัวนี่คือคุณพ่อมีโรคประจำตัวด้วยปะ
คุณพ่อเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วฮะก็มีเบาหวานกับความดันนะฮะ ครับ
ในส่วนของการจัดงานจะจัดยังไงบ้างคะในวันที่
ก็ กระทันหันมากนะครับบอกเลยว่ากระทันหันมากวันนี้ก็ทำการฌาปนกิจศพก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยสวดอภิธรรมถึงวันที่19นะ แล้วก็มีพิธีกงแต๊กด้วยครับ
พี่ใหญ่คะจากเหตุการณ์ของคุณพ่อมันได้แบบว่าสอนเราให้ระมัดระวังตัวขึ้นมากขึ้นไหมคะเกี่ยวกับตัวโรคของโควิด-19 เนี่ย
ครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า มันน่ากลัวและมันเร็วมาก ขนาดผมเตรียมตัวทุกอย่างไว้ป้องกันทุกอย่างอย่างดี โรคพวกนี้ มันห้ามกันไม่ได้มันมาเร็วมากครับไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใคร
และแผนตามที่การจัดงานก็จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้บอกไปใช่ไหม
ใช่ครับแผนการจัดงานเป็นตามที่บอกไว้ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอก็จะมีการทำบุญแล้วก็ต่อเลย
ก็หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่างแล้วผมก็จะนำอัฐิของคุณพ่อไปลอยอังคาร ครับ
ต่อจากนี้ไปได้มีการสานต่ออะไรที่คุณพ่อได้ฝากไว้หรือเปล่าคะ
ก็ในฐานะที่เป็น พี่ชายคนโตนะครับ คุณพ่อก็ได้บอกว่าให้ดูแลน้องๆดูแลคุณแม่ ให้รักกันมากๆครับ
แล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างคะพี่ใหญ่
สำหรับธุรกิจตอนนี้ก็มันอยู่ด้วยตัวของมันเองได้อยู่แล้วครับ
สุดท้ายพี่ใหญ่อยากฝากอะไรถึงแบบว่าการดูแลผู้สูงอายุในบ้านเราไหมคะในช่วงนี้
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ การรักษาตัวหรือการรักษาสุขภาพ ตอนนี้ อยู่บ้านอย่างเดียวครับ หมั่นล้างมือ หมั่นทำความสะอาด แยกช้อน แยกทุกอย่างเลยครับ อันตรายมากครับผมไม่อยากให้ทุกท่านสูญเสีย กับคนที่คุณรัก โอเคครับ ครับ อะไรนะ